ได้เวลาเดินทางไปแข่งขันกันอีกแล้วนะคะอันนี้ป้าปิ่นก็ใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะก็จะถึงกรุงเทพค่ะนอนทิ้งเทพหนึ่งคืนแล้วก็ก่อนที่จะเดินทางไปเวียดนามค่ะแล้วเราก็ไม่พลาดที่จะมาซ้อมโพสตกันนะคะซ้อมคู่นะคะงานนี้นะคะก็จะมีน้องแนทแล้วก็ป้าปิ่นค่ะสลับ นี่นะคะก็นอนที่ใกล้ๆก,กับดอนเมืองสนามบินดอนเมืองเนี่ยคืนแรกนะคะแล้วก็คืนเดียวแล้วเดี๋ยวเช้านี้นะคะกันไปเวียดนามเต,ตื่นมาคาร์ดิโอสักน้อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ทําเลยเนี่ยร่างกายของวับปินน่ะคือมันจะมีอาการท้องอืดขึ้นมาทันทีก็เลยแบบมาคาร์ดิโอตอนเช้านิดๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจัดแจงจัดกระเป๋าเช็คเอาท์ แล้วก็ไปสนามบินดอนเมืองกันค่ะนี่ก็ไม่มีใครสบายการแข่งขังนในที่เวียดนามนะคะก็จะมีจัดแค่วันเดียวนะคะคือวันที่14เป็นวันเสราร์นะคะมีปโปรมาเจอกันทั้งหมด20คนคือตั้งแต่แบบแข่งมาเนี่ยคือที่นี่คือเยอะที่สุดนะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวคาริโอตรงนี้เสร็จก็ไปทำมือชาวกินกันต่อโอเค Hello, what's show moves, love, Like Get early your show look, like Crees like. family uh. good? Your with Low a a it it Lord fuck my I'm look on, now, force bestie, a later few moments เป็นมือสองของแม่ปิ่นนะคะข้าวนะคะแล้วก็มีปลาแล้วก็องคไม้ฝรั่งเดี๋ยวขึ้นเครื่องออกประมาณบ่ายโมงกว่านะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปสแปนบายประมาณ10โมงนะคะเดี๋ยวทางโรงแรมจะไปส่ง

光红黑素，原来太阳，嗯，一个人耍什么？化变光是厉害多了。 วันนี้ก็เป็นวันที่นักกีฬาเนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนกันนะคะก็เช้าเช้าก็จะต้องรีบเตรียมกับข้าวนะคะใส่กล่องเพื่อจะไปกินที่ลงจะเบียนนะคะ นะะคพรุ่งนี้นะคะป้าปิ่นเนี่ยจะแข่งประมาณอ่า5โมงกว่า5โมงเย็นนะคะแล้วก็จะสแตนบาย4โมงนะคะมีโปรทั้งหมดเลย20คนสนุกเลยแบบป้าปิ่นตัวเอียดกว่าเพื่อนเราเนเออส่วนนี้ก็เป็นเวทีนะคะเป็นเวทีมาเชื่อมคอนเทนต์เวียดนาม My busy, I'm here for a good time. Like good now, I'm more like sublime. And watch we step, that's a war crime. Fuck her, put enough work. I blood and sweat on a t-shirt. And now we're praying, we up first. If you ain't with the plan, it's kick dirt. Got a baddie, a baddie in a ball and a short skirt. On the M6, doing that with quick skirt. Like God swears, mana move bees. Didn't matter, I still don't crack smurt. I'm a yeah, I'm here for a good time. Like good, now I'm more like sublime. And watch we really step, that's a war crime. Fuck her, put enough work. I blood and sweat on a t-shirt. And now we're your brain, we your first. If you ain't with the plan, kick dirt Got a baddie in a ballet in a short skirt. On an M6, doing up a quick skirt. Like God's swears on a these visa. To the matter, stupid, pranks, man, do not press done, crack 13, 10, ทีนเช่นเช่นเช่นมินเช่นเบคนเบอร์1พ้นกล้านแกงคันนะคะโปรโชว์ประปิ่นจะอยู่อันดับ9นะคะส่วนน้องเน็ตนะคะมาชิงปโปรก็ได้ปโปรการ์ดกลับบ้านไปด้วยค่ะ ขอบคุณร้านมาเซอร์แกลมสูตรนะคะน้องมินนะคะที่สปอนในส่วนของชุดบิกินี่สวยๆทุกแมทให้กับป้าปินนะคะหลังจากประกวดเสร็จแล้วนะคะบังก็จัดการให้เราเนี่ยกินไก่คนละตัวแล้วก็ข้าวคนละกล่องนะคะซึ่งมันอร่อยมาก ก็ได้เวลากลับไทยกันอีกแล้วนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่รวดเร็วทันใจแล้วเกินนะคะมาปุ๊บกลับปาขออวดผิวหน้ากันก่อนนิดนึงนะคะเช้าๆแบบนี้นะคะแบบชอบผิวหน้าตัวเองมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันดูไม่โทมแล้วก็ที่สําคัญแบบอิ่มนะ้ํามากๆอันนึงมาจากว่านะคะก่อนหน้านี้ก็กินดี พักผ่อนดีซ้อมดีนะคะมันทําให้อะไรอะไรเนี่ยมันส่งผลออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนค่ะและขอนิดนึงนะคะก่อนที่จะเดินทางไปยังสนามบินโฮจิมินห์นะคะก็เวฟของเมื่อคืนนี้แหละค่ะอีกสักกล่องนึงอร่อยมากๆเลย ถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วยป้าปิ่นก็จัดการหารายกินแล้วก็อาบน้ําเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็พักผ่อนนอนหลับกันพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวกลับตรังกันค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นกําลังใจนะคะแล้วก็คอยเชียร์ป้าปิ่นอยู่ตลอดทุกแมทค่ะหลังจากนี้ก็รอว่าป้าปิ่นจะประกวดที่ไหนอะไรยังไงกันอีกบ๊ายบายค,ะค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ต้องเดินทางจากกรุงเทพนะคะกลับบ้านนะคะกับรังดึง่งตอนนี้ก็อยู่สนามบินนนทเมืองแล้วแป๊บหนึ่งแล้วก็ซ้อมกันต่อนะคะซ้อมโตรอบนี้แบบเจอเขาเรียกว่าอะไรนะเจอปโปรเนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นเป็นปโปรที่แบบว่าไม่ได้ยังง่ายนะจ๊ะเจอปโปรทังทีต้องเจอแบบแบบนี้ แบบแน่นๆเยอะๆตอนนี้ก็กำลังไปที่เกตนะคะกลับบ้านกินข้าวเหมือนเดิมมาบคุณบินแสดงความยินดีกับน้องแนทในทีมนะคะที่